สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ทุกคน search คำว่า kmm-th ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง4ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ กายเพื่อนๆลองเลือกใช้กันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok นะครับ เพิ่มยอดวิวนะครับ ให้คลิกที่ TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ มาตรงคำว่าเพิ่มยอดวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกตัวนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นตัวที่ 2 ให้ดูนะครับ เพิ่มยอดวิว TikTok นะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ 4230 นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่หน้า TikTok นะครับ แล้วก็ คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ ให้คลิกที่วิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ100นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจำลองสัก 1,000 ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 1 บาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ แค่ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นมาเขียวๆแบบนี้ก็คำสั่งซื้อเสร็จสิ้นนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงหรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางให้คุณเลือกเลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ โทษทีนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับ จะมีหลากหลายเลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ Ang Pao Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ แล้วก็ Perfect Money นะครับโอนเงินแอปสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูที่บริการกันเลยนะครับจะมีหลากหลายบริการให้คุณเลือกเลยนะครับยังมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับแล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆลองเลือกใช้กันได้นะครับ หรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับจะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับพอคลิกที่ดวงตานะครับก็จะมีข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับก็เพียงคัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับจะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับหรือว่ามีแอดติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็มาด้านขวานะครับมีติดต่อผ่านทางตัวแล้วก็ไลน์นะครับก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายกับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ยอดวิวขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดวิวขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับไม่เกิน 4-5 นาทีก็ขึ้นมาครบแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับจะเพิ่มยอดวิว TikTok นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ